ตอนนี้เราอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ข้อที่ สี่ ครับ ให้ทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ที่มีส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ ก็คือส่วนตามโจทย์ที่เขาให้มานะครับ ส่วนเส้นตรง เอ็ม เอ ก็คือใช้ตัวนี้เป็นด้านใดด้านหนึ่งของ สี่ ด้านนั้นนะครับ ทีนี้นะครับมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกว่าด้าน สอง ด้านที่ติดกันนะครับ สี่เหลี่ยมครับ ด้าน สอง ด้านก็คือที่มันติดกันอย่างนี้ นะครับ หรือว่าด้านอย่างนี้นะครับ อย่างถ้าเกิดเรามี เอ็ม เอ ก็คืออาจจะเป็นด้านนี้กับด้านนี้นะครับ หรือด้านนี้กับอีกด้านนี้อะไรก็ได้นะครับ ที่มันติดกันนะครับ ความยาวต่างกันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร และมุมมุมหนึ่งนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา พร้อมกำหนดชื่อรูปสี่เหลี่ยม นะครับ ชื่อให้มา สอง อันนะนะ เอ็ม เอ ฉะนั้นก็เป็น A B C D อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า กำหนดชื่อมานะครับ เพิ่มนั่นเองครับ อีก สอง ชื่อนะครับ เพราะมีแล้ว สอง ชื่อนะครับ แล้วก็เขียนความยาวด้านกำกับเอาไว้ด้วย ที่ให้เขียนความยาวด้านกำกับเอาไว้ เพราะว่าเขาจะได้เห็นชัดเจนนะครับว่าความยาวด้านต่างกันจริงๆ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรจริงๆ ฉะนั้นนะครับ โจทย์ให้เรา นะครับ มีข้อมูลมาแล้วก็คือ ส่วนเส้นตรง เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็ด้าน สอง ด้านต่างกันนะฮะ ต้องติดกันนะ ต่างกัน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ต้องวัดความยาวตรงนี้ก่อนครับ ว่าเราทำการวัดความยาวได้เท่าไหร่นะครับ ลองวัดความยาวดูครับ ตอนนี้เราวัดความยาวของส่วนเส้นตรง เอ็ม เอ ออกมาแล้วนะครับ ใช้บรรทัดวัดได้ ห้า เซนติเมตร ดังนั้นเราจะให้ด้านที่อยู่ติดกันยาวต่างกัน หนึ่งจุดห้า เซน ก็ทำได้ สอง อย่างก็คือบวกหรือลบ หนึ่งห้า นี่นะครับ เราจะเอา ห้า ไปบวกเพิ่ม หนึ่งจุดห้า ก็ได้ ถ้าอย่างนี้ ด้านใดด้านหนึ่งก็จะยาว โทษทีนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะยาว หกจุดห้า เซนติเมตรนั่นเอง หรือถ้าลบก็ได้นะครับ ลบแล้วก็จะเหลืออยู่ที่ สามจุดห้า เลือกเอานะครับ ตามสบายเลย ทีนี้การที่จะเขียนด้านนะครับ เป็นด้านนี้หรือด้านนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะมันเป็นด้านขนานนะ นะครับ จะต้องมองว่าถ้าเกิดเราลากไปเส้นหนึ่งนะครับ มันจะต้องขนานกันนะ เขาบอกว่ามุมด้านหนึ่งนะครับ มุมหนึ่งก็คือเวลามันมาทำลากตรงนี้ มันจะเป็นมุมแหลมใช่ไหม แต่ถ้าลากตรงนี้มันจะกลายเป็นมุมป้าน ถ้าลากตรงนี้เป็นมุมป้าน ตรงนี้จะเป็นมุมแหลม เพราะมันต้องขนานกันนะครับ ทีนี้มุมด้านหนึ่งนะครับ จะต้องมีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ได้ข้อมูล สอง อย่างแล้วนะ ก็คือเราเอาข้อมูลจากตรงนี้นะครับ ไปเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า หรือลดลง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ มุมจะต้องกางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะครับ สมมุติเราจะให้กลางที่ตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ความยาวอยู่ที่เพิ่มไปอีก หนึ่งจุดห้า ก็คือเพิ่มจาก ห้า นะฮะ เป็น หกจุดห้า เซน มันจะไปทับอย่างนี้ใช่ไหม เราอาจจะเลือกให้มันกลาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า อยู่ข้างล่าง อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้ว เราก็จะต้อง นะครับ รู้ขนาดของมุมตรงนี้นะครับ นี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ฉะนั้นขนาดของมุมตรงนี้จะต้องเท่ากับเท่าไหร่นะครับ รวมกันแล้วต้องเท่ากับเท่าไหร่นะครับ รวมกันแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ โอเคนะครับ งั้นเราจะทำการสร้างเส้นขนาด หกจุดห้า หกจุดห้า เพราะว่า ห้า บวกกับ หนึ่งจุดห้า เป็น หกจุดห้า เซนติเมตร ที่มีมุมขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ตรงนี้จะต้องกลาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะครับ ก็จะอยู่นี่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาครับ ลองดูสิ โปรเทคเตอร์ให้อยู่ในระนาบ ศูนย์ องศา แล้วกลางที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาจะได้ตรงไหนนะครับ ดังนั้นในขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการวาดนะครับ เส้นขนาด หกจุดห้า องศาที่กลางนะครับ จากส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ เนี่ยให้ได้มุมตรงนี้ครับ มุม เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับ มุม A ตรงนี้ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา โอเคนะ ที่ได้ หกจุดห้า เพราะว่ามันต่างกัน หนึ่งจุดห้า นะ กับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ นะครับ ได้แล้วครับ จากนั้นทำไงต่อครับ เมื่อตรงนี้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา เราก็จะรู้ว่าขนาดของ อ่ะ มันขนานกันก็จะต้องอยู่ประมาณอย่างนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะต้องยาว หกจุดห้า ด้วยครับ เพราะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ มุมจะต้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ ก็ต้องเป็นมุมขนาด สี่สิบห้า องศาครับ เพราะอะไรนะ รวมกันแล้วจะต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ สี่ อ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกกับ สี่สิบห้า นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองครับ อ่า ความยาวจะต้องเท่ากัน เห็นไหมครับ ใส่เครื่องหมายไว้เรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นเมื่อเราได้จุดปลาย สอง จุดนี้แล้วนะครับ เราลากเชื่อมกันได้เลยครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมด้านขนานออกมาแล้วครับ เราตั้งชื่อเพิ่มเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อเพิ่มเข้าไปให้เรียบร้อยครับ ระบุความเท่ากันนะครับ ด้านนี้ สองขีด ด้านนี้ขีดหนึ่งนะครับ แสดงว่าอันนี้เท่ากัน และด้านนี้เท่ากันนะครับ ได้ตามข้อกำหนดทุกอย่างเลยครับ มีด้านสองด้านที่ติดกันนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้ติดกัน หรือด้านนี้กับด้านนี้ติดกันนะครับ ต่างกันที่ หนึ่งจุดห้า ก็คืออันนี้บวกเพิ่มครับ นะ บวกเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า จาก ห้า ก็เลยกลายเป็น หกจุดห้า มีมุมกลาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า มุมนี้ก็เลยได้ สี่สิบห้า องศานะครับ เพราะรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วเราก็กำหนดชื่อครับ นี่ครับ ใส่ชื่อให้เรียบร้อยครับ และก็เขียนความยาวกำกับเอาไว้ ก็เขียนกำกับไว้เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นข้อที่สี่ของเราเรียบร้อยนะฮะ ไปดูข้อที่ห้ากัน ข้อที่ห้านะครับ ให้เราทำการเขียนรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว R T V S นะครับ ทีนี้ T R S นะครับ ที่มุม R เนี่ยครับ เป็นมุมฉาก ดังนั้นมันจะต้องได้ลักษณะยังไงครับ ก็จะต้องเป็นมุมฉากอย่างนี้นะครับ ที่ความยาว ห้า เซนติเมตรนะครับ T R S ฉะนั้นตรงนี้เป็น T ตรงนี้เป็น R ตรงนี้เป็น S นะครับ ตรง T R ตรงนี้ยาว ห้า เซนนะครับ ห้า เซนติเมตร ฉะนั้นสี่เหลี่ยมรูปว่าวมันยังไงครับ ด้านที่ติดกันอย่างนี้มันจะเท่ากันนะ ฉะนั้นตรงนี้ ห้า เซน ตรงนี้ก็จะ ห้า เซนด้วยครับ และ ที วี ยาว แปด เซนครับ ยาว แปด เซน ฉะนั้นตรงนี้นะครับ T อาจจะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้จะยาว แปด เซนติเมตรครับ แปด เซนติเมตร เราใช้วิธีการยังไงในการทำครับ เรามาดูวิธีทำกัน วาดให้ได้นะครับ เส้นขนาดที่ ห้า เซนติเมตรนะครับ วัดมุมฉากครับ ตรงนี้ก็ต้องยาว ห้า เซนด้วย เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะ ได้มุมฉากครับ แล้วก็มีขนาด ห้า เซนติเมตรนะครับ ห้า เซนติเมตรแล้วครับ จากนั้นเราต้องการนะครับ อะไรครับ เส้นที่มีขนาดความยาวเท่ากับ แปด เซนครับ เราจะกางวงเวียน แปด เซนติเมตรครับเมื่อเรากางวงเวียน แปด เซนติเมตร เสร็จปุ๊บ เราก็ไปตรงจุดนี้นะครับ จุดปลายนะครับ แล้วก็ขีดเลยครับ ตรงไหน ขีดยาวๆไปเลยครับ จุดปลายอีกด้านหนึ่งครับ ย้ายมาครับ แล้วก็ขีดเลยครับ ให้เกิดจุดตัด โอ้ ไม่ตัดอีกแล้วนะครับ เอาใหม่ โอเค เอาให้ใกล้เคียงกันนะครับ เราจะได้จุดตัดตรงนี้นะครับ เราจะได้จุดตัดแล้วครับ ตรงจุดนี้นะครับ ที่เราจะทำการลากเส้นนะครับ โยงไปนะครับเราจะได้สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ขนาดตามที่เขากำหนดนะครับ ก็คือมีอะไรบ้างครับ มีมุมฉาก มีมุมฉาก มีขนาด ห้า เซน และมีขนาด แปด เซน ห้า เซนใช้ไม้บรรทัด ส่วน แปด เซนใช้วงเวียนนะครับ เราจะได้ออกมาตามนี้เลยครับ อย่าลืมเรื่องชื่อนะครับ สี่เหลี่ยมเขาให้ชื่อว่า สี่เหลี่ยมนี้เขากำหนดมาว่าให้ทำการตั้งชื่อว่า อาร์ ที วี เอส นะครับ ฉะนั้น จะต้องใช้ชื่อ อาร์ ที วี เอส ครับ และ ในส่วนของ ที อาร์ เอส นะครับ ที อาร์ ที่มุม R ตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับ ฉะนั้นชื่อจะต้องเป็น T และมุม R เป็นมุมฉากครับ แล้วก็ S นะครับ ทีนี้ อาร์ ที ยาว ห้า ตรงนี้ ห้า เห็นไหม มันจะต้องเท่ากัน นะครับ ได้ ที อาร์ เอส แล้วครับ ฉะนั้นเหลือ V นั่นเองครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ชื่อว่า V ครับ และ ที วี แล้วก็ เอส วี ยาวที่ แปด เซนติเมตร นะครับ ใช้ อะไรครับ วาดตรงนี้ หาจุดตัดโดยการใช้วงเวียนนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับหน้าที่ เจ็ดสิบสอง ของเราครับ